โรงเรียนห้วยยอดเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา มีการดำเนินจัดการศึกษาเพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามปฏิญญาว่าด้วยการจัดการศึกษาของยูเนสโกทั้ง สี่ ด้าน คือ ทักษะวิชาการ Learning to Know ทักษะวิชาชีวิต Learning to Be ทักษะวิชาชุมชน Learning to Live with the Other และทักษะวิชาชีพ Learning to Know อีกทั้งเรียนรู้ศาสตร์พระราชา ศาสตร์ภูมิปัญญาท้องถิ่น และศาสตร์สากล เป็นไปตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนมีอุปนิสัยพอเพียง เป็นคนดี เก่ง และมีความสุข เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในยุคโลกาภิวัตน์ เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายเกี่ยวกับการพัฒนาในระดับนานาชาติ ซึ่งจัดทำโดยองค์การสหประชาชาติ คือเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน Sustainable Development Goal หรือตัวย่อว่า เอส ดี จี เอส ผ่านความร่วมมือของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน โรงเรียนห้วยยอดมีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐพอเพียง มาใช้เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จ โดยเริ่มจากการสร้างองค์ความรู้ ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐพอเพียง แก่ฝ่ายบริหาร ครู นักเรียน ให้ให้สามารถนำความรู้ ไปเป็นหลักคิด หลักยึด หลักปฏิบัติในการปฏิบัติตนอยู่อย่างพอเพียง พัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพนักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข มีการมอบหมายให้ฝ่ายต่างๆ จัดทำโครงการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่งผลให้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ โรงเรียนห้วยยอดผ่านการประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียง และในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียนห้วยยอดผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐพอเพียงด้านการศึกษา หนึ่งใน สิบสาม ศูนย์ของประเทศ ปัจจุบัน โรงเรียนห้วยยอดมีการดำเนินการจัดการศึกษา โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้งระบบ กรอบแนวคิดการพัฒนาคุณภาพการบริหารการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ตามแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียน เป็นกลยุทธ์ ในการบริหารจัดการ ในการสร้างความรู้ความเข้าใจ ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาให้กับครู บุคลากรในโรงเรียน นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน โดยการบริหารจัดการของฝ่ายบริหาร หก ฝ่ายดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายบริหารทั่วไป มีบทบาทและหน้าที่ในการเสริมสร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ สอง ฝ่ายบริหารงานวิชาการ มีบทบาทหน้าที่ในการพัฒนาหลักสูตร และจัดกระบวนการเรียนรู้ ส่งเสริมให้มีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ด้วยระบบการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สาม ฝ่ายการเงินและงบประมาณ มีบทบาทและหน้าที่ในการให้การสนับสนุนปัจจัยและงบประมาณ สี่ ฝ่ายบริหารงานบุคคล มีบทบาทในการพัฒนาครู บุคลากรด้านการศึกษา และเสริมสร้างขวัญกำลังใจ ห้า ฝ่ายกิจการนักเรียน มีบทบาทหน้าที่ในการส่งเสริมและเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน หก ฝ่ายนโยบายและแผน มีหน้าที่ในการกำหนดยุทธศาสตร์ จัดทำแผนปฏิบัติการและแผนกลยุทธ์ในการจัดสรรงบประมาณ นำไปสู่การจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปี ด้วยโครงการดังต่อไปนี้ หนึ่ง โครงการกิจกรรมกลุ่มคุณธรรม มุ่งส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดี ดังนี้ โครงการศาสตร์พระราชา นำพาสู่ความยั่งยืน โครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โครงการธรรมศึกษาเพื่อภูมิคุ้มกันที่ดีสู่วิถีพอเพียง โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการกลุ่มความรู้ มุ่งเน้นส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนเก่ง มีโครงการและกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง โครงการศาสตร์พระราชานำพาสู่ความยั่งยืน สอง โครงการพัฒนาศักยภาพสู่ความเป็นเลิศ สาม โครงการค่ายวิชาการแปดกลุ่มสาระ สี่ กิจกรรมโรงเรียนมาตรฐานสากล ห้า กิจกรรมเตือนภัยเมื่อใกล้ศูนย์ กิจกรรมกลุ่มกายอารมณ์ ซึ่งมุ่งเน้นส่งเสริมนักเรียนมีความสุข ซึ่งมีโครงการและกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง โครงการศาสตร์ของพระราชานำสู่ความยั่งยืน สอง โครงการกีฬายาวิเศษ สาม โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ สี่ โครงการส่งเสริมศักยภาพศิลปะ ดนตรีนาฏศิลป์สู่ความเป็นเลิศ ด้วยความมุ่งมั่นของฝ่ายบริหาร ความตั้งใจของครู การเรียนรู้ของนักเรียน ความร่วมมือของทุกภาคส่วน การต่อยอดฐานทุนเดิมที่มีอยู่ ทำให้โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ของบุคคลทั้งภายในและภายนอก การเป็นวิทยากรให้กับโรงเรียนอื่นๆในด้านส่งเสริมองค์ความรู้ในด้านเศรษฐกิจพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาที่มั่นคงและยั่งยืน ส่งผลให้เกิดปรากฏผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ หนึ่ง ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาจากกระทรวงศึกษาธิการ สอง รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่นระดับประเทศ สาม รางวัลโรงเรียนสุจริต สี่ รางวัลระดับประเทศโรงเรียนคาร์บอนต่ำ ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าในโรงเรียนระดับมัธยมศึกษา โดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และกระทรวงพลังงาน และรางวัลอันทรงเกียรติสูงสุด โรงเรียนห้วยยอดได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษารางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
โรงเรียนห้วยยอด ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา มีการจัดโครงสร้างการบริหารงาน ด้วยกรอบแนวคิดการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษา ตามแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียน ซึ่งเป็นกลยุทธ์ในการบริหารจัดการ ด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในการสร้างความรู้ ความเข้าใจ ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ให้กับครู บุคลากรในโรงเรียน นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ทำให้โรงเรียนผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีบทบาทหน้าที่ในฐานะการเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีฐานการเรียนรู้เพื่อเตรียมรับการศึกษาดูงานจากบุคคลและหน่วยงานภายนอกดังต่อไปนี้ ฐานการเรียนรู้
ภูมิปัญญาไทยในชุมชน เฮ้
ฐานการเรียนรู้นี้เกิดขึ้นจากความตั้งใจให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ภูมิปัญญาที่มีในท้องถิ่นและสืบสานเนื่องจากเป็นมรดกภูมิปัญญาของชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่ นักเรียนมีแรงบันดาลใจอะไรในการทำกิจกรรมฐานการเรียนรู้นี้ครับ
ฐานการเรียนรู้นี้นะคะ เกิดขึ้นจากว่าตอนหนูอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ หนูได้เรียนในรายวิชาภาษาไทยเจ็ด โดยได้เรียนถึงเรื่องแพทยศาสตร์สงเคราะห์ตอนคัมภีร์ฉันทศาสตร์ ได้นำข้อคิดในเรื่องนี้นะคะ ตระหนักถึงการเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาไทย และหนูได้เห็นว่าในท้องถิ่นมีใบเตยเป็นจำนวนมาก แต่ว่าไม่ได้นำมาใช้ ถ้านำมาใช้ก็สามารถดัดแปลงประยุกต์มาเป็นกุหลาบ หรือว่าใช้ในการดับกลิ่น หรือว่าบรรเทาอาการเครียดได้ค่ะ
โอ้โห น่าสนใจจังเลยนะครับ กลุ่มนี้เขาได้เลือกทำบุหงาใบเตยครับ ซึ่งในฐานการเรียนรู้นี้ได้จัดการเรียนรู้แบบโครงงาน เป็นกระบวนการแสวงหาความรู้ และก็เป็นการสืบค้นค้นคว้านั่นเองนะครับ น่าสนใจมากเลยครับฐานการเรียนรู้คณิตพอเพียง เป็นฐานการเรียนรู้ที่เป็นการบูรณาการเรื่องที่นักเรียนเรียนในห้องเรียนนำไปบูรณาการกับสถานการณ์ในชีวิตประจำวันของนักเรียนครับ คณิตศาสตร์ที่ว่ายาก แต่นักเรียนฐานนี้เขามีแรงบันดาลใจอะไรกันบ้างครับ
แรงบันดาลใจของหนูนะคะ หนูอยากนำความรู้ที่ได้ไปช่วยในครอบครัวค่ะ เช่น ครอบครัวมีอาชีพขายของ ก็สามารถคำนวณได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ
ส่วนของหนูนะคะ ใช้ในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ
ส่วนของหนูนะคะใช้ในการคิดคำนวณในการออมเงินค่ะ
โอ้โห เก่งกันมากเลยนะครับ ซึ่งนักเรียนเรียนผ่านกระบวนการกลุ่มนั่นเองครับ น่ารักมากเลยครับ ฐาน Language Allow You เป็นฐานที่ประกอบด้วยสองกิจกรรม กิจกรรมที่หนึ่ง Asking Directions กิจกรรมที่สอง สุกี้หม้อไฟจีน ฐาน Asking Directions เป็นฐานการเรียนรู้ที่นักเรียนได้ฝึกภาษาเพื่อการสื่อสาร นักเรียนได้ฝึกถามตอบบอกทิศทางนั่นเองนะครับ โดยการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ Role Play หรือบทบาทสมมุตินั่นเองครับ
Excuse me, can I help you?
Yes, you can tell me the way to the airport.
The airport?
Yes.
You can follow me. You have to walk to the end of the road. And the airport is in front of you.
Thank you.
Have a good trip. Bye bye.
หืมหอมจังเลย ต้องมีอะไรอร่อยอร่อยรออยู่ หืมหอมเชียว มีอะไรทำอร่อยอร่อยหรือจ้าเด็กๆ
ทำสุกี้หม้อไฟจีนค่ะ
โอ้ ฐานนี้ก็คือฐานสุกี้หม้อไฟจีน ซึ่งเป็นฐานที่นักเรียนได้เรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัติจริง Learning by doing นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์ แล้วก็วิธีการทำสุกี้หม้อไฟจีน น่ารัก น่าสนใจ ขอไปชิมของอร่อยก่อนนะครับ เกิดอะไรขึ้นหรอ ฐานการเรียนรู้วิทย์พอเพียง เป็นฐานการเรียนรู้ที่นักเรียนได้เรียนรู้ถึงสาเหตุและการป้องกันธรณีพิบัติภัย โดยนักเรียนเรียนผ่านกระบวนการสืบเสาะ ห้า อี
ห้า อี
ว้าว เลิศ ว้าวว้าวว้าวฐานการเรียนรู้เทคโนโลยีวิถีพอเพียง
สมาร์ทฟาร์ม
เอ๊ะ สมาร์ทฟาร์มคืออะไรครับ
มันก็คือฟาร์มอัจฉริยะที่เป็นรูปแบบเกษตรวิถีใหม่ร่วมกับเทคโนโลยี ไอ โอ ที ค่ะคุณครู
นักเรียนมีแรงบันดาลใจอะไรในการทำกิจกรรมฐานการเรียนรู้นี้ครับ
แรงบันดาลใจของพวกเรานะคะก็คือการให้ความสนใจเกี่ยวกับเกษตรรูปแบบใหม่ ที่นำเอาเทคโนโลยีเข้ามาควบคุมดูแลและแสดงผลข้อมูลลงในแอปพลิเคชันบนมือถือของเราค่ะ
เป็นฐานการเรียนรู้ที่น่าสนใจมากเลยครับ ฐานนาฏยศัพท์น่ารู้คู่ภาษาท่าพอเพียง เกิดขึ้นเพื่อต้องการให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ ในนาฏศิลป์ไทยที่ถูกต้อง ให้นักเรียนตระหนักเห็นคุณค่าความสำคัญและภาคภูมิใจในนาฏศิลป์ไทยซึ่งเป็นรากฐานศิลปะวัฒนธรรมของชาติผ่านการเรียนรู้แบบเพื่อนสอนเพื่อนพี่ช่วยน้อง ฐานสุขภาพพอเพียงเย่ เป็นฐานการเรียนรู้ที่ให้นักเรียนตระหนักและเห็นความสำคัญของสุขภาพที่ดีโดยผ่านกระบวนการซ้อมฟุตบอลนักเรียนสามารถทราบกติกาวิธีการเล่นและนักเรียนสามารถรู้วิธีการเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยส่งผลให้นักเรียนมีสุขภาพที่ดีสุขภาพที่ดีสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด นี่คือสวนปาล์มของโรงเรียนห้วยยอดมีพื้นที่ทั้งหมดสิบไร่จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบต้นเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนและบูรณาการกับครีมขัดรองเท้าแวววับ อีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียนห้วยยอดนั่นก็คือสวนไผ่ไผ่ตรงลืมแล้ง มีทั้งหมดห้าไร่ยี่สิบห้ากอไผ่ด้วยกันนะครับนักเรียนสามารถเรียนรู้ที่นี่ได้โดยสามารถที่จะเรียนรู้นำใบไผ่ไปทำบะจ่างหรือลำต้นของต้นไผ่ไปทำข้าวหลามและนอกจากนี้หน่อไม้นำไปให้กับโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนด้วยเช่นเดียวกันครับ ฐานการเรียนรู้สวนไผ่สวนปาล์มบ่อปลา ตอนนี้เราอยู่ที่บ่อปลาของโรงเรียนห้วยยอดคุณครูอารักษ์ครับ ในบ่อปลานี้มีปลาอะไรบ้างครับ
ครับสำหรับปลาที่ได้มาปล่อยเลี้ยงนะครับ ก็จะเป็นปลาตะเพียนจำนวน หนึ่งหมื่น ตัว ปลานิล หนึ่งหมื่น ตัว และก็ปลายี่สกอีก ห้าพัน ตัวนะครับ เราจะเน้นเลี้ยงทางปลาที่กินพืช เพราะช่วยลดต้นทุนในการเลี้ยงด้วยครับ
จากฐานการเรียนรู้สวนไผ่สวนปาล์มและบ่อปลา นักเรียนได้เรียนรู้อะไรบ้างครับจากทั้งฐานการเรียนรู้ทั้งหมดนี้
ครับผมก็ผมแล้วก็นักเรียนโรงเรียนห้วยยอดทุกคนนะผมก็ได้เรียนรู้วิธีการทำเกษตรนะผมไม่ว่าจะเป็นสวนปาล์มบ่อปลาแล้วก็สวนไผ่นะครับผมโดยเราเนี่ยสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับโดยการนำไปประกอบอาชีพต่างๆนั่นเองครับผม
แวววับ แวววับขัดรองเท้าแวววับขัดรองเท้าขัดทุกซอกขัดทุกมุมข้าจะเกาให้ดูไหมข้าจะเกาให้ดูไหมใช่แวววับขัดแววดีแวววับ หากท่านต้องการรองเท้าที่สะอาด มันวาว
ปลอดภัย
ไร้สารเคมีต้องแวววับเท่านั้นนะคะ
โครงงานนี้มีชื่อว่า
ร่วงจากต้นกลเกลื่อนพสุธาสร้างค่าอาชีพ
ซึ่งเป็นโครงงานที่นักเรียนได้นำผลิตภัณฑ์ปาล์มในโรงเรียนมากลั่นเป็นน้ำมัน เป็นส่วนผสมที่ใช้ในการทำ ครีมขัดรองเท้าที่ชื่อว่าแวววับ ต่อมานักเรียนได้แปรรูปผลิตภัณฑ์เป็นรูปแบบใหม่เป็นสเปรย์ขัดรองเท้า ซึ่งสิ่งนี้นะครับนักเรียนได้นำไปแข่งขัน แล้วได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับประเทศ ในบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียน
ห้วยยอดค่ะ
ฐานการเรียนรู้
เกษตรสวนกล้วย
นักเรียนเลือกพันธุ์เกษตรที่มีในท้องถิ่น แล้วหลังจากนั้นเมื่อนักเรียนได้กล้วยมาแล้ว นักเรียนก็นำกล้วยไปแปรผลิตภัณฑ์ กลายเป็นกล้วยฉาบของเรานี่เองนะครับ ฐานการเรียนรู้แปลงเกษตรมะนาว เป็นฐานการเรียนรู้ที่นักเรียนปลูกมะนาวที่ท่อซีเมนต์ซึ่งนักเรียนได้เรียนรู้ความสำคัญและวิธีการปลูกมะนาว นักเรียนเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง เพื่อเป็นการแสวงหาความรู้ในสิ่งที่นักเรียนต้องการที่จะเรียนรู้ของนักเรียนเอง ฐานการเรียนรู้แนะแนวดีชีวีมีสุข เป็นฐานการเรียนรู้ที่มีการบูรณาการกับกิจกรรมชุมนุม นักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา วาย ซี นักเรียนมีแรงบันดาลใจอะไรบ้างในการทำกิจกรรมฐานนี้ครับ
สำหรับแรงบันดาลใจนะคะ คือการอยากเป็นผู้รับฟังและเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่น การมาเป็น วาย ซี ทำให้รู้สึกได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมค่ะ
กิจกรรมของฐานนี้มีทั้งการแนะแนวเพื่อการศึกษาต่อ แนะแนวอาชีพ และเป็นการแนะแนวในการใช้ชีวิตในประจำวันครับ ฐานการเรียนรู้สวดมนต์แปล เป็นฐานการเรียนรู้ที่นักเรียนได้ฝึกสวดมนต์บทภาษาบาลี และบทภาษาอังกฤษ
คุณครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นักเรียนได้ประโยชน์อะไรจากฐานการเรียนรู้นี้บ้างครับ
เป็นกิจกรรมที่ฝึกสมาธิ สติ สัมปชัญญะ และปัญญาค่ะ รู้ทำนองและคำศัพท์ภาษาอังกฤษในการสวดมนต์แปลค่ะ
สงบ สุข สติ ธรรมะ สวัสดีครับ
ธรรมะ สวัสดีค่ะ
โรงเรียนห้วยยอด มุ่งมั่น ทุ่มเท ในการพัฒนาการจัดการศึกษา โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน มีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาที่มั่นคงและยั่งยืนสืบไป